ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็กลับมาพิบเอ่อมาพบนะไม่ใช่มาพิบนะ <laughs> มาพบกันกับฮานอยนะครับฮานอยวันที่ยี่สิบสองนะครับนะ มีเมื่อวานยี่สิบเอ็ดนั้นมีอะไรเข้าบ้างมาดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับนอยเมื่อวานนะครับ มาเฉพาะกิจศูนย์ ห้า หก สี่ สองไม่มีนะครับ มีแค่เด่นเข้านะครับสองไม่มีสี่สองนะครับ ส่วนกาชาดนะครับสี่สามสอง สี่สามสองเข้าสองสามตัวเน้นนะครับตัวห้อยท้ายนี่นะครับ อ่ะนี่กาชาดแล้วก็ห้าห้า อืม <coughs> มา <coughs> มาพิเศษนะครับสี่หกหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ด เราไม่มีนะครับ อ่าไปที่ปกติสองเก้าหกนะครับ สองเก้าหกก็ใกล้เคียงนะครับ ตัวนี้เกือบสามตัวนะเก้าหก ตัวนี้เข้านะครับ แล้วก็สองสอง วี แปดแปดหนึ่งมีแต่แปดสองนะครับเกินเป้าไปหน่อย <laughs> เข้าเด่นนะครับ เออเมื่อวานเข้าไปสองรอบเองนะครับสองเจ็ดนะเข้าปกติไปเก้าหกนะครับต้องขออภัยที่เข้าน้อยไปนะครับสองรอบไม่ไหว <laughs> อ่าวันนี้เรามาดูกันนะครับ วันนี้ผมจะให้เด่นอะไรนะครับผมเด่นกลางๆแล้วกันน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้เลย นะครับก็คือเด่นที่วัดไปที่ หกกับเจ็ดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกกับเจ็ดนะครับสำหรับ ฮานอยนะครับวันนี้ ตัวเจาะ <coughs> เฉพาะกิจ หกเจ็ดแล้วก็ สามสี่นะครับอ่า มาดูตัวเน้นกันก่อนนะครับ หกสาม หกสี่นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็ <coughs> หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวรองวางไปที่ หกหนึ่ง หกสองนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกหนึ่งหกสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ทีนี้มาดูตัวเน้นนะครับ ก็จะมีหกสาม หกสี่นะครับเจ็ดสาม หนึ่งสองสามสี่นะครับ เจ็ดสี่อีกตัวหนึ่งนะครับ นะอ่ะ อันนี้คือ ตัวรองนะครับผมเพิ่มเจ็ดห้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะเพิ่มเจ็ดห้า ตัวเจ็ดห้าจะมานะครับ ทีนี้มาดูนอยรวมมีอะไรบ้างนะครับนอยรวมก็จะมีตัวนี้เลยนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็ เจ็ดห้านะครับเนาะ นะก็คือของเรารวมทีนี้ตัวที่น่าจะมานะครับที่ผมจับตา จับตาว่าน่าจะไม่พลาดนะครับ น่าจะไม่พลาดนะ ก็จะมี เจ็ดห้า นะครับ เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดสี่เจ็ดห้า หกศูนย์ นะครับ เจ็ดศูนย์นะ หกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดห้า แล้วก็ หกสาม อ่ะอันนี้คือตัวที่คิดว่าน่า จะ ไม่หลุดนะครับ ส่วน ชุดสามตัวแตกนะครับผมวางไว้ที่ สี่เจ็ดศูนย์กับ สามหกศูนย์ สองชุดนะครับสี่เจ็ดศูนย์ สาม หก ศูนย์นะครับ น่าจะมีให้เห็นนะวันนี้ขอให้แตกสามตัวนะครับ เฉียดมาหลายวันแล้ว <laughs> เฉียดมาหลายวันแล้วนะครับ นะวันนี้ขอให้โดนนะครับ โชคดีสำหรับฮานอยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ